เฮ้ย เฮ้ย นั่น เฮ้ย เฮ้ย หวัดดีเซน เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย พี่บอนนี่ พี่บอนนี่ พี่บอนนี่ตายไปแล้วนี่ เฮ้ย เฮ้ย นี่อะไรกันเนี่ย เฮ้ย เฟรดดี้ เฮ้ย ไม่ต้องกลัว ฉันเปลี่ยนวงจรชีวิตเขาแล้ว เอาเฮ้ย แล้วพี่บอนนี่ไม่ตายเหรอเนี่ย ที่จริงต้องตายแล้ว แต่ว่าพี่ล่ามาได้ โดยตัวเฟรดดี้ตัวเนี้ยแหละ หมายถึงอะไรครับเนี่ย ก็ตัวเฟรดดี้ตัวเนี้ย มันเปลี่ยนข้าง มันปลอมตัวว่ามันตายแล้ว มันก็มาช่วยชีวิตพี่ จริงเหรอเนี่ย จริงสิน้อง เฮ้ย เฟรดดี้พูดได้ด้วยฮะ แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างอะมาเล่าให้พี่ฟังบ้างสิ ก็ร้านไฟไหม้ครับ ร้านอะไรไฟไหม้เหรอ ร้านพิซซ่าเหรอนี่แหละครับ ไม่ได้ร้านอะไรหรอก อ้าว และเพิ่งรู้นะเนี่ย ไม่ได้กินเหรอเนี่ย เราเป็นหุ่นยนต์เราไม่ได้กิน อ๋อ โอเคเข้าใจละแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะทำไมพี่บอนนี่ โอ้โห แล้วตอนนั้นพี่บอนนี่ก็ตายไปแล้ว แล้วพี่เฟรดดี้ก็ช่วยไว้ พี่เฟรดดี้ก็มาช่วยพี่บอนนี่แล้วถามหน่อยว่าทำไมพี่เฟรดดี้ถึงกลับตัวกลับใจมาเป็นฝ่ายเนี่ย โก พี่เพิ่งรู้อะรู้อะไรเหรอเขาเพิ่งรู้ว่าที่จริงแล้วพระเพชรตัวที่เขาสู้อยู่นั้น ไม่ใช่ศัตรูที่แท้จริง หมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่าศัตรูที่แท้จริงของเขาคือสปริงแทรปและก็แพนทัมมาริโอเนตและตอนนี้แพนทัมมาริโอเนตได้สิงพี่พับเป็ดของเราอยู่ พอเฟรดดี้รู้เรื่องนี้ ก็เลยกลับตัวกลับใจมาเป็นฝ่ายเรา และช่วยพี่เอาไว้ นั่นหมายถึงว่าพี่พระเพชรที่ผมคอยอยู่ช่วยอยู่ตอนนี้คือ ไม่ใช่พี่พระเพชรตัวจริงใช่ไหมครับ ไม่ใช่ โอเค เข้าใจแล้วมีหน้าทำไมพี่พระเพชรถึงทำตัวแปลกๆช่วงเนี้ย แปลกๆยังไง ก็ตั้งแต่ตอนที่ร้านไฟไหม้เนี่ย หุ่นของพี่พระเพชรอะลูกน้องของเขาอะก็ค่อยๆพังไปกันไปทีละตัว นั่นหมายถึงว่า ลูกน้องของพี่พระเพชรรู้ความจริง พี่พระเพชรก็เลยสังหารทิ้ง อย่างนี้นี่เอง โถ นี่เราทำรับใช้คนชั่วมาตลอดเลยเหรอ จะว่าอย่างนั้นก็ได้ โอ้โห แล้ว ผมจะทำยังไงดีอะก็ทำตามแผนที่น้องวางไว้ไง แผน พี่รู้เรื่องแผนของผมได้ไงเนี่ย แผนอะไรเหรอ อ้าว ไม่รู้จริงนี่นะ รู้สิ แต่ไม่ค่อยแน่ใจอะ ถ้าเกิดผมพูดต่อหน้าพี่ไปนี่ พี่เฟรดดี้จะไปฟ้องพี่พาเพจปะ ไม่มั้ง ใช่ปะเฟรดดี้ ไม่อะ ฉันกลับตัวกลับใจเป็นฝ่ายพวกแกแล้ว โอเค เข้าใจแล้วครับ คือแผนของผมนะก็คือ ผมจะส่งตัวเองย้อนเวลากลับไปในช่วงที่ร้านพิซซ่าแห่งนี้ยังไม่ดัง แล้วผมก็กะจะว่าไปดักรอฆ่าไอ้พวกกายหรือคนที่ฆ่าเด็กอะแล้วทำให้เกิดร้านพิซซ่าแห่งนี้ขึ้นมา แผนดีนี่ ใช้ได้ เดี๋ยวฉันกับเฟรดดี้จะช่วยด้วย ฮะ เดี๋ยวฉันกับเฟรดดี้จะช่วยด้วย คือพี่บอนนี่ครับ อะไร ผมขอพี่บอนนี่สักอย่างหนึ่งได้ไหมครับ ได้ อะไรล่ะ พี่บอนนี่ช่วยเปลี่ยนเสียงเถอะ ผมขอร้องอ่ะ ก็ได้ แต่ว่าถ้าเธออยากให้พี่เปลี่ยนเสียง น้องต้องมาเปลี่ยนเสียงให้พี่ตั้งแต่สมัยโน้น มาถึงสมัยไหนครับ ก็สมัยที่น้องจะข้ามเวลาไปไง อ๋อ เข้าใจแล้ว โอเค งั้นผมไม่แก้แล้ว ผมขี้เกียจ อ้าว เป็นงั้นไป แล้ว ทำไมพี่ถึงต้องมาอยู่ที่นี่ด้วยอะทำไมต้องเอาตัวผมมาไว้ที่นี่ไม่ไว้ตรงอื่น หรือตรงใน ห้องของเราหรือตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะ ก็ พวกของพันธมาริโอเนตที่สิงพี่วาเพจอยู่ มันเอาไอ้พวกลูกน้องมันออกมา มาถึงไงครับ พวกสปริงแคลป พันธมาริโอเนต และก็พวก animatronic ต่างๆ เช่นฟ็อกซี่บอนนี่ มันออกมาจากขวดแก้วที่เธอเก็บได้ หมายความว่ามันออกมาจากแก้วอันนี้เหรอครับ เนี่ย ใช่แล้ว และมันก็ล้อมห้องเราไว้ พี่ก็เลยต้องเอาตัวน้องเข้ามาเลยเนี่ย โอ้โห เข้าใจแล้ว แล้วให้เราออกไปเลยไหม ก็ไม่รู้สินะ งั้น พี่คิดว่ายังไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ออกไปเนี่ย เราก็จะทำไงอะ ไม่รู้สิ งั้น ออกไปกันเลย ได้ครับ มาตามมาครับ เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเกิดอะไรขึ้นล่ะเซน พวกมันอยู่แต่ตรงนี้ก่อนนะครับ พี่บอนนี่อยู่แต่ตรงเนี้ยเดี๋ยวที่เหลือผมจัดการเอง อยู่แต่ตรงนี้ห้ามไปไหนเด็ดขาดนะครับ ได้เลย พี่เฟรดดี้ด้วยนะ ได้เลย พวกแก มาทำอะไรกันตรงนี้ ฉันก็แค่ อยากทำงานนี้ให้มันเสร็จ หมายถึงอะไรฮะเจ้าแพนทอมมาริโอเน็ต แกต้องการอะไรจากพวกเราฮะ ฉันก็แค่ อยากฆ่าพวกแกซ้ำแล้วซ้ำเล่า และอย่างที่ฉันบอก ฉันจะทำลาย พวกที่ เป็นพวกกับแก ผมไม่ยอมเด็ดขาด เพราะฉะนั้นผมขอท้าไฟกับพี่ ไม่มีวัน เพราะฉันไม่มีทาง ยอมสู้กับแกหรอกไอ้ตัวกระจอก หมายถึงอะไรครับ ใครกระจอกใครกระจอกฮะ แกไง และพวกของแก แล้ว แกจะหมายถึงว่าแกไม่อยากสู้กับฉัน เพราะว่าฉันเก่งเกินไปใช่ไหม ไม่ ฉันไม่ได้หมายถึงจะอย่างนั้น แล้วหมายถึงจะอะไรล่ะ ฉันจะ ให้แก สู้กับสิ่งที่แกไม่อยากสู้ หมายถึงอะไร หมายถึง แกจะต้องสู้กับ เจ้าพับเพชร ผมไม่มีทางสู้กับพี่พับเพชรหรอก ไม่แน่ แกอาจจะสู้ เฮ้ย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  สู้สู้นะเซนโอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมจะไม่สู้กับพี่พระเพชร พี่พระเพชร เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยแกทำอะไรกับพี่พระเพชรเนี่ยโอ้ยโอ้ย พี่พระเพชร ผมขอร้อง ผมไม่อยากสู้กับพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ ไม่ ไอ้ขี้โกง มาถึงอะไร ไอ้ขี้โกง แก เอาวิญญาณเขาใส่ใน แก้วนั้น เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย เก่งเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก๊อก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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นอะไรไปเนี่ยเฮ้ยเป็นอะไรไป เฮ้ยไอหุ่นพวกนี้ก็เฮ้ย เฮ้ยไอหุ่นพวกนี้ก็เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย รู้สึกว่า พอนางเอาวิญญาณพี่มาไปใส่แก้ว หุ่นพวกนี้มันก็ ทำตามแต่คำสั่งแพนทอมมาริโอเนต แล้ว ถ้าเกิดพับเพชร พี่พระเพชรเนี่ยถูกจับใส่แก้ว มันก็เสมือนกับว่า เจ้าแพนทอมมาริโอเนตถูกยัดใส่แก้วไปด้วย แต่ผมก็เคยเอาแพนทอมมาริโอเนตใส่แก้วแต่ว่ามันยังไม่ตายเลยนี่ ก็แปลว่า หัวใจของแพนทอมมาริโอเนตอยู่กับพี่พระเพชรนั่นแหละ อ๋อ งั้นเรื่องทั้งหมดก็เกิดจากพี่พระเพชรดิ ใช่แล้วแต่เรื่องเด็กนะไม่ใช่นะเออจริงด้วย โอ้โห หุ่นพังหมดเลยอะ โอ้โห มาเร็วเนี่ย พี่พระเพชรครับ ผมขอโทษด้วยนะ <laughs> โอเค เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เฮ้ย สวยแล้วไง สวยแล้วไง อะไรล่ะเซน สปริงแทร็ป มันไม่อยู่ในห้าตัวเนี้ยครับ ว่าไงนะ แสดงว่ามันต้องอยู่แถวนี้ ใช่แล้ว แล้วมันคงกำลังดูพวกเราอยู่ด้วย ทำไงดีครับพี่ เฮ้ย ทำไงดีครับพี่บอนนี่ แสดงว่า งั้นเราต้องรีบทำตามแผน เร็วสิ ไปเลยไป ครับ อ่ะ เอาพี่เฟรดดี้เป็นอะไรไป เฮ้ย สปริงแทร็ปหนีไปเซน บอนนี่ แคท ทำตามแผน B แผน B แผน B คืออะไรครับ มันก็คือรีบส่งเซนไปโดยเร็ว แล้วก็ ให้พวกเราอยู่กันที่นี่ ฮะ หมายความว่าไง เราจะระเบิดร้านพิซซ่าแห่งนี้ทิ้ง แล้วพี่ผมไม่รู้นะว่าพี่บอนนี่พูดถึงอะไรอยู่เนี่ย หมายถึงว่า มีแต่เซนเท่านั้นที่จะรอดไปได้ แต่ผมนึกว่าเราจะไปด้วยกันซะอีกนะ แล้วรหัสคืออะไร รีบเปิดประตูไปเร็ว ผมไม่ทิ้งพวกพี่ไปหรอกนะ ไปซะ ไป ไม่ ผมไม่ไป บอกให้ไปไงแล้ว พี่บอนนี่ ผมไม่ทิ้งพวกพี่เลย ไปซะ ก่อนที่จะสายเกินไป แต่เธอไม่ใช่เด็กแล้วนะ รีบไปซะ แต่ผมไม่ทิ้งพวกพี่หรอก ไป โถ่ย ไป ผมขอโทษนะครับ ไปแล้ว โถ่ย ทำไมกัน พี่บอนนี่ โถ่ย จงรีบทำ เพื่อพี่บอนนี่และเพื่อทุกคนเนี่ยมันทำไงเนี่ยบังคับยังไง กึกติ๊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 กไปเลย หน่อยนะ พี่บอนนี่ครับ ทุกคนครับ ผมขอสัญญา จะหาวิธี ผมจะหาวิธีหยุดยั้งสิ่งพวกนี้ให้ได้เย้